เดี๋ยวขอวนไปสักพักนึงนะ
พี่เอก พี่เอกอยู่ไหนพี่ฝนไม่กล้า
เฮ้ย
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยพี่ฝนจ้า
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็จอร์จเหมือนกันครับ
แล้วพี่ฝนไปไหน
อยู่นี่ได้ยินเสียงเพลงแล้วกลัวมาหลบหลังจอร์จ
เอ้าทำ
<laughs>
ไมทำงั้นน่ะ
จอร์จวันนี้แกนำไปเลยนะฉันว่าฉันกลัวล่ะ ฟังจากเสียงเพลงแล้วแหมมันน่าขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
โอ
วันนี้เราอ้ยู่กันในเกมที่ชื่อว่าอะไรอะพี่เอก
มิมิก
โอ้โหชื่อเวอร์วังอลังการมากๆเกมจะสนุกขนาดไหนแล้วก็น่ากลัวขนาดไหนไปรับชมกันเลยจ้าโอ้ยเสียงมันน่ากลัวมากพี่เอก พาพี่ฝนมาเล่นอะไรอีกเนี่ย
ขอบอกว่าการกด F เนี่ยจะเปิดไฟฉายกดชิปสำหรับวิ่ง
แล้วพี่ฝนจะกดทันเหรอ
แสดงว่าเกมนี้ วิ่งโอ้ยมี jump scare ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไฟฉายก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
F F โอ้ย
เปิดแล้วพี่เอก
เป๊กตกใจพี่ฝนเนี่ย
ตกใจอะไร
อยู่ดีมาหลอนอยู่ตรงนี้
<laughs> ตกใจอะไรนี่เราอยู่ที่ไหนอะ
โหหลอนนะดูอ้าวป่
โอ้โหเสียง
วนกับโบนัส
นี่เราอยู่ที่ไหนอะเฮ้ยเหมือนกับว่าข้างนอกฝนจะตกนะ
ป่วนกับโบนัสไปแล้ว พี่ฝนถือไฟฉายยังเนี่ย
ถึงแล้วนี่ไงพี่เอก
ทำไมเรามองไม่เห็นไฟฉายอะตกลงไปทางไหนกันแน่นี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้โบนัสก็นำมามีประตูอยู่ตรงนี้อะพี่เอก
หรอ พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัตถุประสงค์ของเกมเขาให้ทำอะไรนะ
เอ้า มันล็อกอะ มันล็อกพี่เอกตรงนี้ล็อก
อ๋อตรงนี้เป็นโรงยิมครับเราต้องเข้าไปในโรงยิมอ้าวพี่ฝนหายไปไหนอะ
อยู่นี่ไง
เอาไปทำอะไรทางนู้นนะ
มาหาทางเข้าไงเมื่อกี้ประตูมันล็อกอะ
เพื่อนๆอ้อมไปหน้าโรงยิมป่ะ
ต้องลองดูอ่ะนั่นไงมีประตูอีกฟากนึงพี่เอกมาเร็วๆเออ
ไหนเนี่ยเหรอ
ประตูอันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้อันนี้กำแพง
ตรงนี้ นี่มันกำแพงไม่ใช่ประตูทั้งหน่อย
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะว่าจะเข้าตรงไหนอ่ะ พี่เอกตามมาเร็วเข้าพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
เออ ตรงนี้ไปได้ไหมเฮ้ยได้ไหม
เข้าได้ไหม อะไรอ่ะ
เอ้าล็อก เราต้องหาทางเข้า
ต้องไปใช้ประตูหลัง เขาบอกให้ไปประตูหลัง
หาทางเข้าอื่นประตูหลังไหนอีกอะ
ก็เขาบอกว่าประตูหลังเลยนี่ประตูหน้า เขาบอกลองหาประตูอื่นลองไปด้านหลังอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ด้านหลังเหรอ
โอ้ยแล้วมันมีอะไรดำๆอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ไม่รู้ภูเขาหรือเปล่า
ภูเขาเอ้ย
นี่ไงเฮ้ยเข้าได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ตกใจเห็นโบนัสกับสีแดงๆนึกว่าโบนัส
พี่เอกนี่มันเป็นรอยเท้าของใครอะ
เขาบอกว่าอะไรน่ะ ต้องไปหากุญแจ
ให้เราตามรอยเท้าวันนี้ไปแล้วจะไปตามหากุญแจได้
เหรออ่าน
ใช่
เพ่งอ่านไม่ทัน
ให้เราตามรอยเท้าสีแดงอันนี้ไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกพี่ฝนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
จริงอ่ะพี่เอกไม่เห็นได้ยินเลย
ไม่ได้ยินหรอ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเราเข้ามาในโรงยิมแล้ว
ตรงนี้มันมีกระเป๋าน่าจะเป็นกระเป๋าของเพื่อนๆที่เขาแบบ เขารีบร้อนออกไปจากที่นี่หรือเปล่าเฮ้ยเราเจออะไรแล้วอะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรขึ้นมาให้เราตกใจแน่นอน
พี่เอกมาเร็ว
กำลังตามไปอยู่เนี่ยกำลังส่องไฟอยู่อ้าว
พี่เอกอยู่ไหนแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราออกมานอกโรงยิมอะ
ทำไมเอาเราออกมานอกโรงยิมทำไมอะ
แต่ว่าเราต้องตามรอยเท้านี่ไปอะ
ใช่เราต้องตามรอยเท้านี้ไปอะ
เขากำลังไปที่สระน้ำไง
โหเพื่อนไปกันเร็วมาก
เพื่อนกดชิปไงเพื่อนเลยวิ่งได้เนี่ยพี่เอกกดชิปแล้วก็วิ่งแล้ว
เพื่อนไม่กลัวอะไรเลยเหรอ พี่เอกรอพี่ฝนด้วยเฮ้ยรอยเท้าหายไป
พี่ฝนต้องกดชิปนี่ไงมีรอยเท้าวิ่งออกมาจากทางเนี้ย
นี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้รอยเท้านี่ไง
แล้วก็มีเพื่อน
เฮ้ยพี่เอกดูดิ
เข้ามาเป็นห้อ งควบคุมอ้าวไปไหนกันแล้วอะ
พี่เอกดูดิโอ้น้ำข้างล่างนี้มันน่ากลัวมากเลยอะ
ทำไมมันดูหลอนๆครับกด
โหน่ากลัว
จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาจับหัวเราไหมเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ย พี่เอก
ไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
เนี่ยพี่ฝนตามรอยเท้าอันนี้มาเจอ อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของนะพี่เอกมาเร็วมาถึงยัง
กำลังไปอยู่เนี่ยโหทำไมมากันเร็วจัง
เร็วเข้า โอ้ยเพื่อนมากันเลยอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยว มีคนทำวงแหวนเวทด้วยอ่ะแล้วก็มีคนเจอกุญแจเอาป่วนเจอกุญแจ
เอ้าเพื่อนเจอกุญแจแล้วเหรอ
ป่วนเจอกุญแจแล้วนี่มันวงแหวนเวทแบบ
เอ้า
บูชาซาตานเลยเนี่ย
ทุกคนมีกุญแจหมดเลย โอเค
นี่ไงมันไม้กางเขนกลับหัว แล้วก็ที่สำคัญนะมีคนกินมาม่าแล้วก็ทิ้งไว้ในถุงนี้เต็มเลย
เอ้ยเอ้ยไฟดับ
ดูดิกินหึ่งเลยอ่ะ
โหนี่มันกองขยะชัดๆเลยอะแล้วเราจะเก็บกุญแจยังไงอะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เอกเก็บไปยัง
เก็บยังไงอะ
เก็บยังไงอะ <laughs> อ๋อนี่ไงพี่ฝนเก็บได้แล้วนี่
ฮะ
ได้แล้วพี่เอก
พี่เอกไปเก็บ
เหยียบเอา
พี่ฝนก็หลบดิพี่เอกเข้าไปได้
อ่ะ เราได้กุญแจแล้ว
ต้องเอากุญแจไปฮะ
ใช่ใช่กดหมายเลขหนึ่ง
กดเลขหนึ่งนะ
มาเร็ว
เอายังไม่ได้อ่ะ
เหยียบเอา
พี่เอกก็เหยียบอยู่นะ
เอาไฟฉายออกก่อนสิ
ต้องเอาไฟฉายออกก่อนอีกมันก็มองไม่เห็นนะดิ
ใช่ เออเหยียบมาเถอะ
เหยียบแล้วอ่ะเหยียบไม่เห็นได้เลยเหยียบอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ
ได้ยัง
<laughs> อย่ามาตอนนี้นะ
กด เอา
กดอยู่เนี่ยกดไม่เห็นได้เลยโธ่
ได้แล้วนั่นไง
ปัดโธ่พี่ฝนเอาเมาส์คลิก
เออ <laughs> เอาเหรอ
ได้แล้วนี่ได้กุญแจมาแล้วจ้า
เอามาเร็วทุกคน เฮ้ยแต่ว่ารอยเท้า
โอ้โหตกใจป่วน
เขา
<laughs> โผล่เข้ามาเฉยเลย
ให้เราไปเปิดประตูตรงไหนอะ อุ้ยพี่เอก
ประตูที่เขาล็อกอยู่ฝั่งนู้นไง
ประตูที่ล็อกเอาไว้อะเหรอ
ใช่ที่เราเข้าไม่ได้อะลองไปดูประตูหน้าดีกว่า
รอด้วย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 
เอามายัง
มาแล้ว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 พี่เอกรอเดี๋ยว อุ้ยมันน่ากลัวจัดๆเลยอะ
นี่ไง ตอนนี้เรามาในโรงยิมนี่ไงที่เราเดินมาครั้งแรกใช่ไหม
ลงยิมเหรอ
มันมีประตูตรงนี้อีก
ประตูตรงไหนพี่เอก
ได้ไหม เอาไขไม่ได้อ่ะ เอาเพื่อนไปไหนแล้ววะ เอาป่วนหายไปแล้วอ่ะต้องไขอันนี้เหรอ
พี่เอกอยู่ตรงไหนอะ
เมื่อกี้ป่วนยังยืนอยู่กับพี่เอกเลย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกอยู่นี่ไง
อ๋ออยู่เนี่ยเหรอ
อ๋อป่วนวิ่งขึ้นไปทางนู้น
ไปไขประตูไหน
ประตูข้างนอกเลยเปล่า ประตูนั้นไขไม่ได้ ประตูข้างนอกเปล่า ไหนอะ อ่านไม่ทัน อะไรอะ At the gym from what remember the pool ระหว่างจิมกับพูมันขึ้นมาแล้วมันเร็วอ่านไม่ทันน่ะเดี๋ยว I remember the pool should be my light แล้วมันไข่ตรงสระน้ำเหรอ
น่าจะไขลงสระน้ำนะพี่เอก
ตรงสระน้ำมีอะไรเปล่าเดี๋ยวพี่เอกลองดูตรงนี้อีกนิดนึงนะมันมีประตูอยู่ฝั่งนี้2อัน Door is lock find key อ้าวล็อกอะไรอ่ะพี่เอกเอากุญแจไขเข้าไปแล้วอ่ะนี่ไงได้แล้วประตูนี้
พี่เอกอยู่ไหนอะ
อีกฝั่งหนึ่งของโรงยิม
อีกฝั่งหนึ่งของโรงยิมหมอ
ใช่
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวทุกคนรอด้วย
ไขประตูนี้เร็ว
รอเดี๋ยวมาแล้ว
พี่เอกไขแล้วเนี่ยเฮ้ย
พี่เอกไขแล้วใช่ไหม
พี่เอกเจอนี่พี่เอกเจอต้นซากุระ
เออนั่นไงต้นซากุระโอ้โหต้นใหญ่มาก
น่าจะเป็นแบบสวนกลางอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ไหมเป็นสวนตรงกลาง
โอ้โห
อ่ะแล้วโบนัสไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยอะไรอะพี่เอกเฮ้ยเป็นเหมือนกับผีญี่ปุ่นน่ะ
ไหนผีญี่ปุ่นตัวไหน
เนี่ยเป็นภาพของผีญี่ปุ่นแน่ๆเลยอะที่ผีผมยาวตัวยาวอะ
คล้ายๆผีเปรตเหมือนกันนะตัวสูงๆ
ผีปากฉีกหรือเปล่า
ปากฉีกไหนอะ
นั่นไง นี่แหละผีสาวปากฉีกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน่ากลัวนั่นแหละนั่นแหละ
ไหนดูดิ มันจะมีอย่างนี้โผล่มาจริงเหรอ
โอ้ทำไงอะ
อ่ะแล้วโบนัสไปไหนป่วนหาย
หายไปไหนกันหมดแล้วพี่
ไปหมดเลย
เอกเราไปกันสองคนในทางนี้เร็ววันนี้เร็ว
เอาอยู่ดีทุกคนก็หายไปเลย
ไม่รู้อ่ะประตูนี้เข้าได้เปล่าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีใครวิ่งมา
ใครอะ
ป่วนวิ่งมาแล้วโบนัสอ่ะ
ตกใจ ตกใจหมดเลยประตูไขแล้วพี่เอกพี่กี้พี่ฝนไข
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าเต็มไปหมดเลยเอ้ยอะไรอะ
แบบ ไหน
เสียงอะไรอะ
อะไรอ่ะ พี่เอก <laughs> เดี๋ยวเอาแล้วไปไหนกันหมดแล้วโบนัสไปไหนเนี่ย
เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนอ๋ออันนี้มันเป็นห้องซ้อมดนตรีอะพี่เอก
อ๋อห้องซ้อมพวกวงโยอ่ะพวกวงโยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใช่ อยู่ในห้องซ้อมดนตรีไงเฮ้ยพี่เอกมาดูนี่มีประตูทางเข้าเร็ว
ไหนอะ
นี่ไงข้างล่างมีข้อความให้อ่าน
ไหนมีข้อความด้วยเหรอ
ใช่ก่อนเข้าประตูไปอะพี่เอกดูอ่านข้อความก่อนเร็ว
อะไรอ่ะ
พี่ฝนสายตาสั้นอะมองไม่ค่อยเห็นเลย
โอ้พี่เอก
<laughs> แล้วจะเหยียบทำไมเอ้า
พี่เอกมองไม่เห็น
เขาให้เราลงไปในนี้หรอแล้วก็ให้ระวังตัวด้วยอะ
เออเขาบอกว่าอ่านแล้วก็ออกไปซะอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยทำไงดีอะงั้นเรามีทางเลือกเดียวแล้วล่ะเราต้องลงไปโอเคพี่เอกเร็วลงมา
โอเคเราอาจจะไม่ได้กลับขึ้นไปอีกประมาณนั้นน่ะ
งั้นเรา
ตัวเล็กเล็ก
ทำไงดีอะ
ต้องหากุญแจมาเปิดตรงนี้
หากุญแจมาเปิดเหรอ
พี่ฝนเอากุญแจไปเปิดดิ
นี่ไงพี่ฝนเปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้วก็หมุนดิคลิกลูกบิดดิ ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
หรือว่ามันไม่ใช่กุญแจดอกนี้
น่าจะไม่ใช่นะ
แล้วกุญแจที่เรามีนี่มันใช้กันคนละดอกเลยเหรอ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เราจะทำไงกันต่อ
เราต้องหากุญแจใหม่แล้วอะ
เราจะได้กุญแจจากตรงไหนเนี่ยแล้วโบนัสหายไปไหนอะ เดี๋ยวห้องมันมีไปทางขวาอีกค่ะ อ๋อตรงนี้คือซากุระนี่ไงโบนัส เอ้า พี่ฝนเจออะไรอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว อะไรเหรอ
เฮ้ยพี่เอกข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้
เราทำไงอะ
หลบนั่นไงกุญแจ
เฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
นั่นไงกุญแจ
พี่เอกได้กุญแจแล้ว อ้าวหายไปแล้ว โอ้ขนลุกเลย
ไหนอะ ไปยังอะ
โอ้ย
ไปแล้วยังอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโบนัสมีกุญแจอยู่นู้น
ไปแล้วใช่ไหม โอเคพี่เอกไปเปิดประตูนั้นเถอะ
เราต้องมาเปิด
เร็ว
ประตูนี้เหรอ
ใช่
โหอยู่ดีก็โผล่มาเฉยเลยตกใจหมดเลย
โอเคไขแล้ว
โอเค
เฮ้ยพี่เอกอย่าดันดิ
ไม่ได้ดันอ้าวมันโดนอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรมืดๆอ่ะ
อะไรอะทำไมมันมืดอะ
เข้าไม่ได้อ่ะ
เข้าไม่ได้เหรอเฮ้ยเรากำลังเข้าไปแล้วพี่เอกเราอยู่ที่ไหนอะ
เข้าไม่ได้ พี่เอกก็ไม่รู้พี่เอกมองไม่เห็น
พี่เอกพี่ฝนอยู่ที่ไหนไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
พี่ เอกมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอกไขประตูเข้ามายัง
ไขแล้วว่าพี่เอกกำลังเดินอยู่แต่พี่เอกมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง
อ๋อมันเป็นน้ำเหรอ
ใช่เราตกมาในท่อระบายน้ำ
เอาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหนโอเคพี่เอกเร็วเข้า
โห มัน
อุ้ยมันมืดมากอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว ซ้ายขวาหน้าหลัง
มาตามพี่ฝนมา
ดู
ตามพี่ฝนมาเร็ว
ไม่มีใครวิ่งแล้วเหรอ
เร็วเร็วเฮ้ยนั่นประตูอะไรอะพี่เอก
ประตูสีแดงไปกันดีกว่าไปเร็วรีบวิ่งเร็ว
ใช่
โห
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยอ่ะผีคุณป้าเมื่อกี้เนี่ยอ้าวพี่ฝนหาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 โห
มันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ
มันมีเสียงอะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยชักกระตุก
เดี๋ยวอะไรมันยึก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 อยู่ตรงนั้นน่ะ
พี่เอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอชักกระตุกอะเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้
อย่าร้องให้ตกใจ เอาเพื่อนไปแล้ว
เอาเพื่อนเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเราออกมาข้างนอกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเรารอดแล้ว
เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนอะพี่เอก
โหดูก้อนเมฆดิฝนตกน่ากลัวมากอ่ะ
เฮ้ยนี่มันญี่ปุ่นนี่นะ
ใช่ที่นี่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหรือจีนหรือเกาหลี
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นดูจากตัวอักษรน่าจะเป็นญี่ปุ่น
โอ้ my god
ใช่ไหมเป็นตัวพวกตัวคันจิอะ
โอ้พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าเป็นเกาหลีเขาจะแบบสี่เหลี่ยมพี่เอกอยู่ตรงนี้ไงนี่ไง
พี่เอกมาดูนี่
ไหนอะ
นี่ไงญี่ปุ่นจริงๆด้วย
ใช่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่
เออ
เออนี่เราอยู่ญี่ปุ่นแล้วว่ะ
น่าจะจบแล้วมั้ง
ยังหรอกพี่ฝนว่ามันจะต้องเจอผีปากฉีกคนนั้นอีกแน่เลย
ตกใจตกใจพวกเดียวกันเองแหละ
พี่ฝนพี่ฝนเรารีบกลับบ้านกันเถอะจอร์ดกลัว โอ้จอร์ดแกหลับตาไว้ก่อนนะฉันเป็นห่วงแกมากๆเลยแกอย่ามาอ้วกใส่ฉันอีกนะฉันเหม็น
พี่ฝน
เปียกอยู่ไหน
พี่ พี่เอกอยู่ข้างหลังนี่
เปียกอยู่ไหน
พี่เอกเก็บกุญแจมาเป็นที่ระลึก
ตกใจ
ไปกันดีกว่า
มาแล้วพวกเรา
ข้างหน้ามีอะไรด้วยอ่ะ
นี่ตรงนี้น่าจะเป็นถนนแบบที่เป็นอะไรนะถนนสตรีทฟู้ดอะใช่ไหม
โอ้ มาเถอะมั้งพี่ฝนไปทางไหนผิดทางแล้ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะพี่เอก พี่เอกอยู่ไหน เอาอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
โอเคโอเค
จนน้องๆเขามารอกันหมดแล้วเร็วๆ
จริงเหรอ
เฮ้ยมีข้ามสะพานด้วย สะพานเหมือนในการ์ตูนเรื่องอีคิวซังเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยชัดเลยอะ
ใช่ไหม
ตรงนี้มีต้นซากุระใช่เลยอีคิวซัง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ เฮ้ย ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลัง
<laughs> มันหลอนน่ะ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพี่เอกจอร์ดกลัว พี่เบิร์ดพี่เอกอย่าเข้าไปเลยเรากลับบ้านกันเถอะแล้วใครดันมาเนี่ยใครดัน <laughs> เฮ้ยอะไรอะ
อ้าว ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเราเข้ามาที่ไหนเฮ้ยในนี้มันเป็นเหมือนกับ
เป็นบ้านไม้เก่าๆอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปไหนแล้ว
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้มีตามมา
ไหนแล้วพี่ฝนอยู่ไหนนี่
อยู่ไหนอะทุกคน
อ้าวพี่เอกหลงกับทุกคน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
พี่เอกหลง
พี่เอกอยู่ไหน
พี่เอกอ้าวพี่เอกอยู่กัน3 คนแล้วพี่ฝนนะ
เอาแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนไปไหนบอกอยู่เฉยๆตัวเองเดินไปไหนเนี่ย โอ้ตัน
กลับมาทางออกของเร็ว
ตันอีกตันอีก
ทุกคนอยู่ไหนพี่ฝนอยู่ประตูทางเข้า
ไหนประตูทางเข้า
ประตูที่เดิม
ประตูทางเข้าไหนพี่เอกเจอ แต่ไฟ
พี่ฝนอยู่ที่เดิมเลยไม่ได้ไปไหนเลยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกว่าพี่เอกน่าจะหลงกันแล้วแหละ เดี๋ยวขอวนไปสักพักนึงนะ
พี่เอก พี่เอกอยู่ไหนพี่ฝนไม่กล้า
เฮ้ย
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยพี่ฝนจ้า
เออ
ทุกคนเอาเจอทุกคนแล้ว
พี่เอกหันไปดูเครื่องพี่ฝน
พี่เอกอยู่ไหน
แล้วพี่เอกก็โดน
พี่เอกเร็วเข้า
พี่เอกโดนผีคุณป้าเสื้อขาวมาจับหัว
มาแล้วดิพี่เอกเข้ามาที่เดิมนี่พี่ฝนอยู่หน้าประตูนี่ไม่ไปไหนเลย
เราต้องผ่านได้ด้วยเหรอ
ใช่เราต้องผ่านเราต้องไปด้วยกัน
เสียงเปลี่ยนเลย
เร็ว มาทางนี้เร็วพี่เอกนำไปเดี๋ยวฝนตาม
จะดีเหรอเพิ่งจะโดนมาเองอะ
เร็วเข้าสอดส่อง
เราวิ่งตรงเลยได้ไหม
เราตรงไปเลยตรงไปปื๊ดเลยปื๊ดเลยเร็วเข้าเร็ว
ปื๊บ ปื๊ดเลยปื๊ดเลยเฮ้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 ย
เร็วเร็ว ทางไหนไหนไหน
เฮ้ยเอาตัน
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ไหม
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเร็ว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 ปื๊ดปื๊ด
ไปแล้วปื๊ดปื๊ดเอาตรงไหนตรงตรงเอาตรงตรงไว้ก่อน
เอาตรงๆไว้ก่อนเร็วเร็วเข้า
เออ
เฮ้ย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 ตาหน้า
เอา เจ๋งแล้ว ทำไงดีอะ
ปื๊ดเลยเร็ว
นี่ถ้าเจอพี่เอกก็เจอก่อนนะดิเมื่อกี้เราไปซ้ายมาแล้วใช่ไหม เฮ้ย โอ้
พี่เอกพี่ฝนเจออะไรไม่รู้
มีศพคนอยู่พี่เอกเจอกุญแจด้วย
เนี่ยพี่เอกพี่ฝนเจออะไรไม่รู้
พี่เอกได้กุญแจแล้ว
ตรงเนี้ยมันเป็นไอ้นี่ อ๋อนี่ไงเป็นป้ายทางแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยพี่เอกดูดิ
ต้องมาห้องที่มีแบบต้นไผ่กับดอกท้ออ่ะ
นี่ไง
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
คีย์อยู่ฝั่งซ้าย
ใช่ต้องมาทางฝั่งซ้ายมือ
โอ้เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ดูอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
เราไม่ได้ดูข้างบนป้ายเนี่ยมีต้องเข้าไปแล้วก็โอ้โหง
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
งจัด พี่ฝนอยู่หน้าประตูทางเข้าเนี่ยพี่เอก
ตัน
แต่ว่าแล้วเราจะดูยังไงอ่ะโหจำไม่ได้อ่ะ
ตัน วิ่งออกแน
ตรง ซ้ายตรงเข้าไป
วซ้ายๆอ่ะพี่เอกจำได้ว่าวิ่งตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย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 ไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ที่ไปเจอทางตันอ่ะ
ออกทางนี้แล้วก็ซ้าย
นี่
โอ้นี่เจอแล้วนี่ไง
อยู่นี่อยู่นี่
ปะได้คีย์ยัง
โอเค พี่เอกได้กุญแจแล้วแต่ว่าพี่ฝนน่าจะต้องไปหยิบด้วยมั้งไม่แน่ใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้กุญแจแล้วเนี่ย
ตกใจ
ไหนทางนี้หรอตรงไปหรอ
พี่เอกว่ามันอยู่ทางซ้ายเนี่ยนะ
ไม่ใช่แล้วพี่เอกประตูทางเข้าอ่ะ
นี่ประมาณแถวๆนี้ไม่ใช่รูเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังนี่ไง
มานี่มานี่มานี่
ต้องไปทางนี้แหละแล้วก็เข้าไปลึกๆเลยแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะ
เนี่ยซ้าย เอาตัน ออกไปเข้าใหม่เข้าใหม่
ใช่แล้วพี่เอก
คือมันอยู่ทางซ้ายอ่ะพี่เอกจำได้ว่ามันอยู่ทางซ้าย
ใช่มันอยู่ทางซ้าย
ซ้ายเนี่ยซ้ายนี่เฮ้ยนี่มีไฟมีไฟพ
เออี่
เอกจำได้พี่เอกเจอโบนัสตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มาทางนี้
โอเค
วิ่งปื๊ดไปเลยแล้วมันอยู่ทางซ้าย เนี่ยทางซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายแล้วก็พี่เอกจะเจอไม่ใช่ซ้ายนี้ ซ้ายนี้ซ้ายนี้ พอเลี้ยวเข้าห้องนี่ไงเจอคนอยู่นี่ไง
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงนี่ไงกุญแจ
เจอยัง
เจอแล้วโอเค
มาคราวนี้
ได้แล้วกุญแจ
เราก็มีกุญแจแล้ว
โอเค
ปึ๊บ เรามีกุญแจนะ
เออมีกุญแจแล้ว
เราก็จะกลับออกไป
เราก็จะกลับออกไปใช่
มา ปื๊ด
โอเคเราได้กุญแจมาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนทางนี้ป่ะ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจอะไปเถอะ
พี่เอกจำได้ว่ามันลึกๆหน่อย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกก็วิ่งตรงมาแล้วนี่ไง
ตรงมาแล้วเหรอ
เอ้า ทางตัน อยู่ทางไหนอะ
มันมีป้ายบอกไง
ป้ายอยู่ตรงไหนอะ
ป้ายอยู่หน้าประตูเลย
โอ้โหแล้วต้องหน้าประตูใครจะไปจำ
เออเอ้ยโอ้ยอยู่ข้างหลัง
ไหนอยู่ไหน มีไฟมีไฟ เฮ้ยพี่เอกมาทางนี้ละพี่ฝนไปไหนนี่
โอเคพี่เอกมานี่เร็วทางออกแล้ว
กำลังวิ่งไปอยู่
เร็ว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 
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเนี่ยทางออกแล้วข้างนอกอะมีป้ายนี่ไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ตกใจป่วนอ้าว
นี่ไงนี่ก็ทางเข้านี่ไงแต่ว่าเนี่ยเขาให้ไปดูว่าทางออกอยู่ข้างบนเห็นไหมเงยหน้าขึ้นไป
นี่มันทางเข้า ไหน
เงยหน้าขึ้นไปสิ
อ่ะอยู่ข้างบนเพราะนั้น
เออ
ถ้าพี่เอกตรงไป ทางที่เร็วที่สุดคือตรงไปเลย
ใช่ตรงไปเลย
ตรงไปช่องแรกเนี่ยแล้วเลี้ยวขวา
ใช่ตรงไปเลยแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็เลี้ยวแล้วเอาพี่เอกไป
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย อ่ะตรงไปนะ
เออ
ตรงไปนะตรงไปนะเดี๋ยวคีย์บอร์ดพี่เอก
ตรงไปเลย
<laughs> ตรงไปทางนี้นะ
ไปทุกคนไปนั่นแหละ
ตรงไปทางนี้ปุ๊บเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม
ถูกแล้ว เออใช่แหละนั่นแหละใช่แล้วใช่แล้ว
เอ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้ ตรงไปเลยยาว
เจอแล้ว
ยาวเร็วทุกคนเร็ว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 โอเคไข
เจอแล้วพี่เอกเจอแล้ว คลิก ไขไปแล้ว
แล้วไข
อ้าวหาคนเดียวก็ได้เหรอเนี่ย
เฮ้ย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 
เอาโบนัสหาย
เฮ้ย เฮ้ย โบนัสไปไหนแล้ววะ โอเค
โบนัสหายอ่ะ
เฮ้ยนี่เราออกมาแล้วใช่ไหม
สุดอะสุดยอดอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผียังอยู่
อะไรเหรอ ไหน
ผียังวิ่งไปวิ่งมาอยู่เมื่อกี้เห็นขาวๆ
แล้วโบนัสไปไหนแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน เจอเพื่อนไหม
โบนัสหายอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนหาย เฮ้ยพี่เอก
เอา
เฮ้ย ดูก่อนเอาโบนัส
โบนัสอยู่นี่
นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาโลนวาร์ปออกมาเหรอ
เออใช่เราโดนว้าออกมานี่เราออกโอ้โห โอ้โห ให้เราเข้าไปในป่าอีกอะพี่เอก
มันหลอนมากรีบวิ่งกันดีกว่า
เร็ว ทุกคนรออยู่
ทำไมมันหลอนงี้
ทุกคนรีบๆวิ่งเลยพวกเราอยากกลับบ้านแย่แล้ว
โหพี่
พี่เอกรอจอด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ้ยโอ้โหร้อน
ทำไมพี่ฝนวิ่งช้าพี่ฝนเป็นไรพี่ฝนขาสั้นเหรอ
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า โอ้พี่ฝนขาสั่นนะดิไม่ใช่ขาสั้น <laughs> เมื่อกี้ลืมเปิดไฟด้วย
ไปแล้ว
โอ้ my god เฮ้ยรอด้วยทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
อะไรยืนลูบแขนอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย
อะไร อะ
ดำๆ
พี่เอกใจเย็นๆรอพี่ฝนด้วยดิ ข้างหลังมีไหม
ไม่เห็นนะ
ข้างหลังไม่มี
เราอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่กลางป่า
นี่เราอยู่ในหมู่บ้านใช่สมัยเอโดะอีกต่างหากดูดิ
ไหนสมัยเอโดะ
เนี่ยสมัยเก่าเลยยุคกลางเลยอะ
เขาเขียนไว้ตรงไหน
ดูบ้านก็รู้แล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่
โอเคมันตื่นเต้นมากมายเลยแต่ว่าเราจะไม่เห็นหน้าตัวเองเราจะเห็นแต่หน้าเพื่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้เรา พอกันดีไหม
น่าจะพอแล้วหรอพี่เอกพี่ฝนกลัวพี่ฝนอยากกลับบ้าน ไม่ไหวแล้ว
น้องๆคนไหนที่ อยากเล่นแนวนี้ครับ <laughs> ก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เนาะแต่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานแน่เลยนะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับ เกม Mimic เนี่ย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแบบกลัวมากเลยผีปากฉีกอ่ะโอ้โห
โหโหดมากอะโดดใส่พี่เอกต้อง 3-4 รอบเลย
โอ้พี่ฝนโดนจับไปหลายทีเหมือนกัน โอเค
โอ้ย
เอาล่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาเล่นร่วมกันในวันนี้ บายค่ะ
เข้าได้ไม่เยอะเสียดายจัง